สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher นินนะคะ วันนี้ก็มา เห็นรถคันนี้ก็น่าจะรู้ว่ามาบ้านใคร บ้านช่างเอี่ยว มา Happy Birthday ช่างเอี่ยวนะคะ ตลอก็มาพี่ตินก็มา
เอาคุณนิดมาก่อน
เจเดน หนูไม่เอามุมนั้นนะ
เรากัดทุกมุมแล้วคุณนินต้องให้ตัดให้เด็กก่อน
ตัดเลยใช่ก็ตัดเลย
มีมีดเหรอ
ธรรมดาดี
ไอเค้กกระเป๋าไปแล้วนะคะอุ้ย
มันตัดได้ดิ
ตัดได้ เออ เก่งมากเลยทำทุกภาษาเลย
เขาตัดยังไง
แล้วก็ฉีกแข็งมันเป็นเป็นก้อน
อันนี้มันโดนทาง
นี่เอา
อันไหนโดนก่อน
ไม่ใช่ อันเนี้ย มันยาวลงมาแล้วมันโดนเค้ก
อ๋อต้องทุบด้วยเหรอพี่
เพิ่นบ่มีปลาผง
ให้มันละเอียด
วันนี้ครูเอกก็มาทำกับข้าวให้กิน
อ๋อแม่นั่นเอามาใส่กับอันนั้น
ลาบ
ยังยังยัง
โอ๊ย
มาเลย
ลาบ ยำ
ไม่รู้ใครมีรถเก๋งอยู่ญาติพี่น้อง
ใครอ่ะ
โอ้พี่น้องหลายโพดดอก
อันนี้สับปะเลอก็มานะคะ เพิ่งเจอแบบตัวเป็นๆครั้งแรก
อืม โอ้ย
วันนี้โรงเรียนสวยมากเลยค่ะ
ยังบ่ตายดิ
พี่เหี่ยวบอกว่าลงมาก่อนเขาเลยลงรถมาพี่เหี่ยวนึกว่าจะสาวมาหานะคะ
อะไรทำอะไรเคจะเอาอะไร
เอาใส่เด็กน้อย
จับใส่ตีละ
เอาเจ้าก็เออ
เอาช้อนตัก เออ
เออ นั่นแหละโอ้ย
เออ นั่นแหละ
เออ
เนาะ
เอาโลดนะ
จิ้มอ่ะ จิ้ม
ไม่มันเอาเด็กน้อยให้
พอยัง
เออ นั่นแหละ
อ่ะ
เอาลูกอากินเค้กแล้ว กินเค้กครับ เอานี่แม่วางไว้ให้นะ ใครจะกินก็กินเด้อ
เอาป้อนพี่นิน
เดี๋ยวอ้วน
ที่สองจะกินก็แล้วไปลูก
โอ้ย
ป้อนเจ้าของเค้ก
อร่อยไหม เป็นคนซื้อ แต่ตังค์พี่วุฒิจ่าย
เอาตังค์พี่บูจ่าย
อ่าเป็น
อ๋อ ขอบคุณ
ขอบคุณวีวุฒิด้วยนะครับ
คนซื้อตังค์พี่วุฒิ ขอบคุณพี่วุฒิด้วยนะ ตัวไม่มาฝากตังค์มาซื้อเค้ก
นี่ตัวไม่มาแต่ยังมีน้ำใจเค้กนะคะ
เอาไหนบอกว่าไม่มา
อุ้ย
ไหนชิมดูซิชิมดูซิ
น่ากิน
คุณนินชิมดูซิยาวๆเลยเออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นอ้าปากเลย
และมีเพดานด้วย อย่างนี้ โอ้
อืม
ระวังโดนเท้ากันนะ
พอดีไหม
อร่อย
ลูก
พอดีไหม
พอดีแล้ว
มันอร่อยเพราะว่าน้ำปลาร้านี่แหละ
เอ้ ย
เนี่ย
ตีกันละ
อืม
ได้เหตุการณ์
สู
อุ้ยไม่รู้ว่านี่หว่า
เลียมือด้วย
ขวดเดียวครบสูตร
อร่อย
ขวดเดียวจบเลย เราไม่ต้อง
อัน
อุ้ย
ใส่อย่าง
นี้ของ
แซ่บ
อื่นมาก
ยี่ห้ออะไร
แม่เหรียญแม่เหรียญ
อ๋อ แม่เหรียญ
แม่เหรียญ
ไออะไรนะ
นี่ซ้าย
หมูย่างนะคะ ไม่ใช่หมูหัน
ศาสตร์วะไม่มีศาสตร์
แม่แม่แม่ป้ายรีบหมดกูนั่งอยู่ เทวดาลูกคนของแท้เก็บไข่แล้วจะได้ไม่กิน
สาวๆมาอีกเพียบ
เออไม่กินไม่กินไม่กิน
กินแต่ไม้
อืมสนใจว่าได้
เมกาสาวสวยเฮ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหนองบัวใช่ไหม
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ย
กระติบก็ไม่ขึ้นอะ
ศาสตร์ที่อยู่บนรถแห่เอาหมดยัง
กี่กิโล
ประมาณสี่ร้อย
ไอศาสตร์พับนั่นอยู่ไหน
สี่ร้อย
แต่ยังดีนะที่ว่าไม่ร้อนช่วงนี้บรรยากาศมันได้ ไม่ค่อยเห็นวิวไปตอนกลางคืน เจอแต่ป่าค่ะ กับโค้งเมาโค้ง
หนองบัว
อ๋อ บ้านพี่แตง
ตรงนี้นะ
ค่ะ
นี่ของคุณนินไม่ใส่ผักชีหมู่บ้านใกล้ๆกันนะ
อุ้ย เยอะมาก อืม
เขารู้จักอยู่
เหรอ
บ้านนั่นแหละ
อ๋อ
เออขึ้นข้างบนดิ
อะ นี่นี่นี่
เธอไม่มีศาสตร์ปูให้แขกนั่งไหมเธอ
หมดแล้วเลยเลย
เป็นน้องค่ะเป็นรู้จักกัน ไปเอาเลยได้ไหมมาไหนด้วยไงแกกู้ภัยด้วย
เลยเลย
เอาตามแก้วหนูไปไหนลูก
แก้วหนูยังไม่มี
แก้วยางอยู่ในกล่องนั่นแหละไปเอามาจำได้ดีนักเอง
อุ้ย
มีตอนไหม
เลยเอากระติกมาด้วยก็ได้มั้ง
มองข้างหลังนึกว่าหนุ่มที่ไหน
เออน้องไม่เหมือนเสียตีเลย
เอากระติกมาด้วยก็ได้
เออ
พี่เอได้ผัวใหม่แล้วคะ
เลย ของเราอ่ะ
พี่ตินตัดผมใช่ไหม แต่เมื่อวานยังไม่ได้ตัดใช่ไหมเฟย
ตัดแล้ว
เอาเหรอ แสดงว่าหนูไม่ได้สังเกต
เออไอก็อยู่ห่างๆมั่ง
ทำสิ้น
เอาลิ้นให้ลูกนู่น
นี่เนี่ยได้แล้ว
นี่แก้วมันแม่พี่พอดเอาอะไรลูก มันไม่เอา
เอาอะไร
ฮะเอาอะไร นี่ไงแก้วพี่พอดนี่ใส่น้ำแข็งเหรอ
เราไม่รู้เลยแก้ว
เทออก เทออกแล้วเอาไหม
เลยยี่สิบสี่ไปไหม
อ้าวนี่แก้ว
สาวเยอะมากเลย
ตกลงเอง
อุ้ยกล้องเนี่ย
ไม่ล้างกันบอกในละขาวอย่าง
อันนี้แม่ใส่ให้แล้วเนี่ยอะ
แล้วขาวไว้
นี่ได้แล้วนี่
ได้แล้วติ
ค่ะไปตรงกลาง
อันนี้แต่อันนี้ไม่มีผักชีลาวนะ ใช่
ไอ้เหมือนตังเลย
เพราะหนูไม่กินผักชีลาว
เทออกเออเรื่องวันนี้แม่เทใส่แก้วแม่
รอไหม
อืม
อุ้ยทำไมไม่เปิดอันนี้ล่ะ
มันมีเหล้ามันเหม็น
จะเอาแก้วไม้สิ เอาแก้วไม้หรือเปล่า แก้วใหม่เหรอ
แก้วไหม
ห้าแปดห้า
โอ้ขันมีบักฮุงนี่ก็สิตำบักฮุงให้กินพร้อมเด้บัดนี้แต่ว่าบักฮุงบ่มีบ่ได้เอามาจากบ้านหน่วยบักใหญ่มา
โอเค
ไม่แก้วมันอยู่ในรังไอ้
ห้าแปดห้า
ข้างในรถไง
พ่อตรงเขกอะไรวะ
ต้องเอา ต้องเอาใจเขาก่อน
คือหันมาทางเฮาใจ
ถ้าจริงแล้วส่วนรวดบอกเลยน้องสินะ
ตำรวจบ่ออกแล้วน่ะ
กล้องยุ่งสิ
นั่นซ่อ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 น
ฮัลโหลครับพี่สองสิบขายหรือยังครับ
แก้วใครนี่
เอ่อ
แก้วเยอะแยะไปหมดเลย
ได้อาบน้ำไหมเนี่ย
อะพี่พลอยนะ
ที่ว่ารถอยู่ท่าวง
มีกับข้าวด้วย
นี่ไงตรง
ฮะ
คนละตา
จริงมากครับ
มีข้าวไหม
อ๋อเดี๋ยวนะแป๊บ
อันนี้แม่ล้างให้ตรงนี้นะ
ใช่คันที่พี่ถ่ายคลิปลงไหม
ไม่เอาเออไม่
บ่ได้ใส่อันนั้นเด้อผักชีลาว
พี่เนียมนะครับ
โอ้ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวแก้มเอา เออนั่นนั่น
พี่พลอยจะเอาแก้วเล่นนี่ได้ไหมจะเอาไปเล่น
อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีตัวไหนบ้างพี่
บ่มีสอง
อ๋อ แล้วก็ไอตัวร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่
ชื่อสับเปลือไหมครับ ที่นั่งอยู่ตรงข้างหน้า ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เฟดค่ะเฟด
เบิ่งที่ละครับ อีพอน้ำเสร็จนะ
สาวดำซิ่งค่ะ ไม่ใช่สับเปลือ
ต้องบอกว่านมเสร็จบ่แม่นนมมุน
ผมไปวิ่งมันนะพี่
บีเอาบ่นี่
สองร้อยสิบ
กินเลยยาวๆ
ผมหารถห้างพี่เอ้าพี่ลงอะไรนี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ถ้าทางจะอร่อยจริง
ยกเบียร์ไม่ใช่พี่หน่อยดิ
ใช่ไหมพี่ ที่ มีแต่รถประกอบเหรอครับ
มันมีเปิดแล้วยังไม่
อ๋อ เท่าไหร่ครับ
ๆคลิปใบ
นึกมาถ่ายคลิปไง
คลิปใบ
ย้ำมาก่อนย้ำจากกล้องดีกว่ามา
แม่ แม่ลูกเหรอครับ อ๋อหาแค่แม่เดียวเหรอพี่
เข้มบ่บ่เข้มเอาไปเอาปลาแดงมาใส่อีกแล้ว
แม่เดียวเก้าแสนแต่ไม่เป็นรถห้างใช่ไหมพี่
โอ้
พี่เอาน้ำแข็งไหม
พี่ถอดเก่งมากเลยนะ
ศึกษาดูดู
บุรีรัมย์
ดูตูดช่างเอียว
ไว้นี่ ไว้นี่เลยเด้อ
อุ้ย
ผมนึกว่ารถห้าง
ตกใจหมด
ขอบคุณเค้กสำหรับครูนินนะครับ วันนี้
เค้กสำหรับคุณนิน ขอบคุณเค้กสำหรับหนูทำไม
เออ ก็ถูกแล้วไง
ไม่ใช่สำหรับ
ขอบคุณครูนินสำหรับเค้กวันนี้ โอ้
เดี๋ยวหลบ
พูดไม่ถูกว่ะ
หลบข้างหลังป้าก่อน
สำหรับ
ขอบคุณพี่วูด
เออ ขอบคุณพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วน
เพราะว่าพี่วูดเป็นคนจ่ายตังค์
ถ้าเป็นดินระเบิดจะเป็นเสียศูนย์
จ่ายตังค์เหรอ
พี่อุ้นเป็นคนให้ตังค์ไปซื้อเค้ก
แล้วก็ขอบคุณน้องนุ่นนะครับ ที่บริจาคเงินเอ่อซื้อ
ด้วยค่ะ
ไปไปตามห้าง
เจจาแอบทำอะไรคนเดียว
เจ๊จ้าอยากลูก
แอบกินข้าวคนเดียว
อู้อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ
อ๋อป้อนข้าวลูก
กับบ่ได้ย่างน้ำตลอดได้อล่ะย่างไปสำเร็จมันขึ้นรถเนาะ
อืม
ให้สิไปย่างเบิดมือ
เนี่ย เนี่ยขับรถน้ำกรดบ่เป็นจังได
อันนี้อ๋อผักกระเฉดมันมันใหญ่จัง
แกมา
คิดตั้งหลายคน
อยู่แล้วแหละแกไปน่าจะฮอดมองแล้วแกถึงจะกลับมาขึ้น
เห็นสับเปลือกินได้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ใคร
จะรู้ว่าเพิ่นมีปลายทางบ่
เวลาไป
ฮะ
งานเจ้าภาพไม่ยอมหยิบเหยือกมาเอง
อะไรก็
เพิ่นมีปลายทางบ่หลวงตาชื่นไหม ไปเรื่อยๆนี่
บ่บ่รู้คือกัน
เนาะ
ตอนแรกคิดว่าสิฮอดแค่อุบลไปจำวัดอยู่อุบลเด้
มันนี่ก็ยูเทิร์นขึ้นขึ้นมันเนาะ
ยื่นแต่แขนมาหยิบน้ำแข็ง อร่อยไหมคะ
ใครแน่อยู่
แซ่บนัวครับแซ่บนัว
แซ่บนัว
ใครแน่อยู่ครับ
แซ่บนัวไม่กลัวใครครับน้ำปลาร้าไหม
เอาปลาแดกอีกบ่ เนี่ยปลาแดกอีกหัน
แซ่บนัวครับแซ่บนัว เออ มิดเราเว้ยบัน
แซ่บนัว
ให้เนี่ยแล้วมันขึ้นเสียงอีก
ห้ามคว่ำวันนี้อากาศเย็นๆเนี่ยนี่เพิ่งแต่ฝนตกเมื่อวาน
อืม
ขับมาหอด เอ้า พ่อคุณนินหาย ทางนี้ก็รับ สงสัยไปเส้นพนมรุ้งมั้ง เออ เออ พอสงสัยแล้วก็ย่าวเลยหอดบ้านเลย พอเสร็จถึงบ้านพี่อุ้มลูกขึ้นห้องเลย อุ้มลูกขึ้นบ้าน โทรศัพท์ก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ อยู่ในรถแหละพี่จับเลย พอตอนเช้าเลยถึงมาดูอ้าวคุณนินส่งข้อความบอกคุณ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กินก่อนใช่ไหมหนูกินก่อนใช่ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จบคลิปไปด้วยสลอนะคะ
จบคลิปไปด้วยสเราจะได้เล่าเพื่อนคนนะฮะ
นานๆจะเจอ หาตัวยากมาก
ฮะ
เพราะเขาเป็นเด็กแว้น
อ๋อ
สกอยสกอย
บ๊ายบายค่ะ